ที่นี่คือริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ และณสถานที่โอ๊กยืนอยู่ที่นี่คือวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ซึ่งแน่นอนแลนด์มาร์คสำคัญของที่นี่ก็คือพระปรางวัดอรุณ ณสถานที่แห่งนี้ เรียกได้ว่าเป็นหมุดหมายสำคัญหรือเป็นแลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ถ้าหากว่ามาเที่ยวประเทศไทย หมุดหมายหนึ่งจะต้องมาที่วัดอรุณ และต้องมาถ่ายภาพกับที่พระปรางวัดอรุณแห่งนี้ค่ะ เราจะนำพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราว เรื่องของความศรัทธา เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ กับการสร้างเมืองหลวงใหม่ฝั่งธนบุรีแห่งนี้ และรุ่งอรุณแห่งอิสรภาพ Dawn of Freedom ค่ะ
วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ตามบันทึกของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ระบุว่า แผนที่ฝรั่งเศสของเมอร์ซิเยอร์ชองโวลองเดเวแกง เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า หรือเมื่อ สามร้อยสี่สิบ ปีมาแล้ว ในชื่อวัดมะกอก และต่อมาถูกเรียกว่าวัดแจ้ง ปรากฏหลักฐานอยู่ในแผนที่ของนักสำรวจแผนที่ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช วัดแจ้งเมื่อกว่า สองร้อย ปี จึงมิใช่เพียงแค่วัดและชุมชนริมน้ำเจ้าพระยา ในฐานะเมืองหน้าด่านทางน้ำของกรุงศรีอยุธยาเท่านั้น พื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณนี้ คือที่ตั้งเมืองหลวงใหม่แห่งหนึ่งของสยามประเทศที่ชื่อธนบุรีศรีมหาสมุทร ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ในขณะนั้นกรุงศรีอยุธยาตกอยู่ภายใต้การปกครองของพม่า หลังกรุงศรีอยุธยาสูญเสียการปกครองให้พม่าเป็นครั้งที่สอง หรือที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีว่า กรุงศรีอยุธยาแตกนั่นเอง ที่ค่ายโพสามต้น แสงสว่างแห่งอิสรภาพกำลังจะเริ่มต้น เมื่อพระเจ้าตากที่รบชนะ และพยายามรวบรวมหัวเมืองต่างๆ ทั้งเมืองจันทบุรี เมืองตราด ไล่มาจนถึงชลบุรี สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ กองกำลังของพระเจ้าตาก ปะทะกองกำลังของนายทองอิน ที่ป้อมวิชเยน นำไปสู่ยุทธการที่ธนบุรี พระเจ้าตากสามารถรบจนได้รับชัยชนะ ห้า พฤศจิกายน สองพันสามร้อยสิบ พระเจ้าตากนำกองทัพที่มีทหารคนไทยและคนจีนล่องขึ้นเหนือไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา เป้าหมายคือโจมตีค่ายโพสามต้น ที่มีสุกี้พระนายกองหรือนายทองสุข แม่ทัพชาวมอญของกองทหารพม่า ทำหน้าที่บังคับบัญชาที่ค่ายโพสามต้น สองวันของการสู้รบเพื่อเอกราชอธิปไตย ในที่สุดพระเจ้าตากได้รับชัยชนะเหนือสุกี้พระนายกองหรือนายทองสุข แม่ทัพชาวมอญของกองทหารพม่า พร้อมกับยึดค่ายโพสามต้น ในวันศุกร์ที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นอกจากชัยชนะที่พระเจ้าตากมีเหนือกองทัพพม่าแล้ว วันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยสยามประเทศ จากการถูกยึดครองของพม่ามานานถึง เจ็ด เดือน หลังได้รับอิสรภาพเหนือกองทัพพม่า เวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งก็มาถึง จะอยู่บูรณะหรือสร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาอีกครั้ง บนซากปลักหักพังของสงครามและการตกเป็นเมืองขึ้น หรือจะย้ายไปสร้างเมืองใหม่เพื่ออนาคตใหม่ของคนในชาติ ในที่สุดพระเจ้าตากจึงตัดสินใจนำทัพล่องเรือทางชลมารคมุ่งหน้าย้อนกลับลงใต้เพื่อสร้างอนาคตใหม่ให้กับคนสยามหรือประเทศไทย พระเจ้าตากจึงตัดสินพระทัยว่ากรุงศรีอยุธยานั้นเสียหายเกินกว่าจะบูรณะได้ในเวลาอันสั้น เนื่องจากพระองค์ต้องการป้อมปราการที่สามารถป้องกันพม่าได้ เมื่อพระองค์ตระหนักว่ากรุงศรีอยุธยาคงป้องกันพม่าได้ยาก พระเจ้าตากจึงเลือกธนบุรีเป็นเมืองใหม่เพื่อความมั่นคงและเศรษฐกิจของสยาม พระองค์พร้อมกับกองทัพจึงล่องเรือจากกรุงศรีอยุธยามาตามแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนที่จะถึงฝั่งธนบุรีใกล้รุ่งอรุณ พระปรางวัดอรุณราชวรารามตั้งสง่าโดดเด่นอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในอดีตเมื่อ สองร้อยห้าสิบแปด ปีก่อน ที่นี่คือวัดมะกอก สถานที่แรกที่พระเจ้าตากสินเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคมาถึงวัดนี้ในช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นพอดี พระเจ้าตากสินจึงถือเป็นมงคลฤกษ์ในการตั้งราชธานีที่ชื่อกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร และวัดมะกอกแห่งนี้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นวัดแจ้ง พร้อมกับเป็นวัดประจำวังในสมัยกรุงธนบุรี กระทั่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดใหม่ และพระราชทานนามวัดใหม่ว่า
วัดอรุณราชธาราม
ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ พระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร จนถึงปัจจุบัน วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร มีพระปรางที่เป็นสถาปัตยกรรมไทยที่สวยงามและโดดเด่นริมแม่น้ำเจ้าพระยา พระปรางวัดอรุณเป็นการสะท้อนศรัทธาและความเชื่อทางพระพุทธศาสนา วัดมะกอก วัดมะกอกนอก วัดแจ้ง และวัดอรุณ เป็นเพียงประวัติการเปลี่ยนแปลงชื่อเท่านั้น ที่คนทั่วไปรู้ถึงความเป็นมาของชื่อวัด แต่สำหรับนักโบราณคดี มีมุมมองที่ลึกซึ้งกว่านั้น มุมมองที่ว่าก็คือ พระพุทธศาสนา หรือปริศนาธรรมที่ซ่อนเอาไว้ในประติมากรรม อาจารย์อมราศรีสุชาติ ผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดี มองพระปรางวัดอรุณ คือหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ในงานเสวนาถอดรหัสวัดอรุณ ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร อาจารย์อมราศรีสุชาติ ระบุว่า มะกอก หรือมะกอกน้ำ ถือเป็นพืชพื้นถิ่นในย่านนั้น และยังถูกพูดถึงตั้งแต่สมัยอยุธยาว่าเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งของสยาม มะกอกน้ำถือเป็นพืชวงเดียวกับมะขามป้อม ซึ่งเชื่อว่าเมื่อมาถึงตรงนี้ หลายคนคงสงสัยว่ามะขามป้อมเกี่ยวข้องอะไรกับวัดมะกอกหรือวัดอรุณ และจะเกี่ยวข้องอะไรกับพระพุทธศาสนา อาจารย์อมราศรีสุชาติ ผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดี คลี่ปมปริศนาให้ฟังว่า มะกอกเริ่มแผลงเป็นปะกอก ก่อนจะมาเป็นบางกอกที่เราทุกคนรู้จัก มะขามป้อมไม่ใช่ผลไม้ที่คนไทยรู้จักแค่สรรพคุณทางยาเท่านั้น มะขามป้อมยังมีความเกี่ยวโยงกับพระพุทธศาสนา เพราะมีพระปุตสะพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นมะขามป้อม ซึ่งเมื่อเราสังเกตไปที่ส่วนยอดของพระปรางจะเห็นเป็นรูปสัญลักษณ์ของผลมะขามป้อมหรืออมรกะ ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยสอนพระภิกษุเอาไว้ว่าถ้ารู้จักมะขามป้อมทั้งห้าลูกก็สามารถเข้าถึงชั้นพรหมได้ มะขามป้อมห้าลูกเปรียบเทียบเหมือนพระปรางวัดอรุณที่มีปรางประธานที่ล้อมด้วยปรางรอง รูปผลกลีบแบบอมรกะหรือมะขามป้อม นอกจากจะเกี่ยวโยงกับพระพุทธศาสนาแล้ว ในทางวิศวกรรมการสร้างเอาไว้ตรงกลางเป็นจุดหมุนกดถ่วงน้ำหนักเพื่อไม่ให้พระปรางพัง นอกจากการวางผังที่เกี่ยวโยงกับพระพุทธศาสนาแล้ว รูปปั้นต่างๆ ทั้งพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณที่ปรางประธาน หรือม้าที่ปรางรอง จำนวนที่สร้างก็ล้วนแต่แฝงนัยยะทางพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น โดยเฉพาะม้าเปรียบเหมือนพระอาทิตย์ พระพุทธเจ้าตรัสเสมอว่าพระองค์เป็นเผ่าพันธุ์พระอาทิตย์ หรือสุริยวงศ์ พระอาทิตย์จึงเปรียบเสมือนอรุณหรือแจ้ง ผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดียังบอกถึงลักษณะทางกายภาพที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือรอบวัดอรุณและรอบพระปราง คือคลองมะกอก เป็นสัญลักษณ์มะกอกน้ำ เป็นพุทธภูมิและพุทธธรรม ยักษ์วัดแจ้ง นามว่าทศกัณฐ์และสหัสเดชะ ที่ซุ้มประตูทางเข้าพระอุโบสถ ล้วนแล้วแต่มีปริศนาธรรมซ่อนเอาไว้ ทศกัณฐ์คือตัวแทนทิฏฐิความโลภ สหัสเดชะคือตัวแทนความหลงในตัวตน โดยเฉพาะการละทิ้ง ทิ้งทิฏฐิ ความโลภ และความลุ่มหลงในตัวตน นอกจากเรื่องราวทางศาสนาที่ถูกซ่อนเอาไว้ในสถาปัตยกรรมแล้ว เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ของไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ยังถูกสร้างไว้อีกหลายจุดของวัดอรุณ ที่วัดอรุณแห่งนี้ เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะคนไทย แทบจะไม่รู้เลยว่า ที่วัดนี้มีศิลปะชิ้นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับความรักแท้ ที่ไม่เคยพบที่ไหนเลย รอให้นักท่องเที่ยวทุกคนมาร่วมกันค้นหา
วัดอรุณไม่ได้มีดีแค่การมาท่องเที่ยว หรือการมาถ่ายรูปเพื่อความสวยงามเท่านั้นค่ะ แต่วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารแห่งนี้ ยังมีเรื่องราวร่องรอยทางประวัติศาสตร์ การฟื้นฟูชาติ และศูนย์รวมแห่งศรัทธาค่ะ